สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาพบกันนะคะ กับสูตรตารางนะคะ ทุกคน สูตรตารางนะคะ สู้กันต่อนะคะ สู้กันต่อ เอ้า มาดูกันนะคะ งวดนี้นะคะ สี่โตแตกค่ะ โอ้ย มีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ โพดโพบักโม่บักแตงเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ สู้กันต่อนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังนะคะ ไม่ชอบตัวไหนตัดออกได้เลยค่ะ ไม่ชอบตัวไหนตัดออกนะคะ ชอบตัวไหนจับเข้านะคะ จับเข้าจับออกได้เลยนะคะ เอาไปดัดแปลงกันเอาเด้อ เอาแนวทางตารางของแอดนะคะ มีทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัวออกนะ จับได้ไหมแอด จับได้ไหม แอดไม่เคยจับได้นะคะ แต่อยากจับนะคะ อยากจับค่ะทุกคนนะคะ มี 16 มันมา 19 นะคะ มีทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัวออกนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ แต่ว่า 49 นะคะ 49 94 นี่ไปเข้าทางลาวอุบลนะคะ ทางลาวอุบล เอาใครสนใจนะคะ ลองพินิจพิจารณาจับตามองสูตรนี้เด้อจ้ะแม่ๆ นี่ แต่ว่ามันจะหลายคู่เด้ กะตัดเอาแล้วนี่ หนูจับให้เนาะ จับให้มันไปเข้าลาวอุบลนะคะ ห่วย มี FC เราทางอุบลยโสอำนาจอยู่เด้จ้ะ มีแม่ๆ เพิ่นเบิ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ เออ ลองเบิ่งเด้อแม่ๆ เข้าดีดีเด้อ ไปเขตแรดพุ้นละ ไปเขตแรดหม่องพวกหนูบ่ได้เงินพุ้นละจ้ะ อัน 9449 ถ้าออก 9449 นี่ก็คือตัวเดิมนะ งวดก่อนมันก็ 49 บ่ ถ้าจำบ่ผิด งวดนี้มัน 94 เฮ้ย มันคือบ่มาออกเทิงๆ มันไปออกหยังข้างล่างหกตัวพุ้นเนาะ อันนี่ดูนะคะ มันไปเข้าทางลาวอุบลนะคะ ลาวอุบล แต่ออนซอนเพิ่นค่ะ หวยออกแล้วอยากย้ายจังหวัดเด้ 19 นะคะ 94 19 34 นะคะ เอา 34 สลับตำแหน่งกับ 94 ได้ไหมคะ เปลี่ยนตำแหน่งกันได้บ่จ้ะ เอานี่นะคะ กำลังวันเรา 4 เข้าบนนะคะ 4 เข้าบนนะคะ จับตามองเลยนะคะ สูตรเด่นนี่เข้าบนบ่อยนะคะ สูตรเด่นตัวนี้นะคะ เออ นี่ละข้อยก็สิจับตามอง ข้อยสิเอาสูตรนี่ละไปเฮ็ดเด่นบนบาดนี้ 4 5 6 7 นะคะ 4 5 6 7 มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนะคะ ไม่มีแค่ตัวเดียวบันเทิงเลยนะคะ 34 นะคะ แทนที่มันสิลงล่าง มันเขตแรดไปหยังบนพุ้น 934 ออกขี้หลายคักจ้ะ ออกขี้หลายตัวแอดบ่ถืก ได้กันไหมเนาะทุกคน หมานกันไหมนะคะ ใครได้ดีใจด้วยนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ตารางเรานะคะ ไม่มี 3 ค่ะ ไม่มี 3 นะคะ ตัวสำคัญที่เป็น 3 ตัวเลยนะคะ ได้ 91 ค่ะ ได้ 91 นะคะ นี่ แต่ว่าอันนี้ก็เข้าไปที่ 49 เนาะ สู้กันต่อแถวสายลาวอุบล อย่าพลาดเด้อนี่ อย่าพลาดเด้อจ้ะ เอามาเบิ่งกันเนาะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ เวรกรรมอีซอยแอดเขียน เดี๋ยว ย่าน FC ว่าเขียนด่า อันนี้แอดเขียน อันนี้เจ้าของซื่อๆ เด้อ เวรกรรมอีซอย ย่าน FC แอดอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ลายมือแอดว่าซั่น แอดอ่านให้ฟังโลด <laughs> เวรกรรมอีสวยตัวมี 16 มี 94 มันมา 34 ค่ะ ก็ยังว่ามีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ ทุกคน เอามาดูงวดนี้นะคะ ผู้ใดสิว่าจังใดก็ซ่าง ข่อยสิลง ข่อยมัก หาจับเอาแล้วค่ะ มันต้องมีในนี่ละแปดตัวเก้าตัวปะนี่เฮ้ย อีกสองตัวก็ครบ 10 แล้วเด้แอด เออ หั่นนะ เบิ่งไปก่อน บ่มักตัวใดเฮาก็ตัดออกนี่ อัน 23 นี่ก็อยู่ในตาราง โอ้ย หัวก็มา โอ้ย มันจะมาอีกบ่ 3 งวดนี้นะคะ มันสิมาอยู่บ่ มันมาดูแล้วเด้ค่ะ 3 มันก็ออกกระดักกระดอกกระเดี้ยเฮ้ย โอ้ย มาแต่บนเด้อ 3 เด้อค่ะ เสนอหน้าเข็ดแลด มีทุกตัวนะคะ ยกเว้น 34 เอามาดูกันงวดนี้นะคะ ตารางนะคะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์มาแท้บาด ถืกแท้ของข่อยบาดนี้ บ่แม่น 9 สิกลับหัวเป็น 6 อีกบ่แอด โอ้ย แอดละกลุ้มใจคักจ้ะ เอามาดูนะคะ กำลังวันวันศุกร์นะคะ เลขแอดคือสูงค่ะ 7890 นะคะ 7890 นี่มันจะมาบนอีกไหมนะคะ งวดก่อนนี่มันมาบนนี้ค่ะ แสดงว่าบนมี 7890 บ่ เดาเอาค่ะ เอาในตารางนะคะ 05 789 นะคะ 234 นะคะ งวดก่อนนี่เกือบแตก 6 ตัวนะคะ ติดเกือบค่ะ ติดเกือบ บ่แม่นสี่ตัวเด้ หกตัวนะคะ ขาดตัวใดแอด มันขาด 3 พู้นแหล้ว ขนาดมีแปดตัวปานนั้นน่ะ เออ ก็นั่นล่ะค่ะ บ่มักตัวใดก็จับออก มักตัวใดก็จับใส่ค่ะ ทุกคน แค่นั้นตั๊ว กำลังวันนะคะ 7890 นะคะ จับคู่ตารางนะคะ จับคู่ตารางนะคะ เข้าไหมแอด ไม่เคยเข้าค่ะ จับไม่เคยเข้าแต่อยากจับนะคะ 75 74 73 72 นะคะ 83 84 นะคะ เอา 83 48 28 นะคะ 58 39 อีกแล้วนะคะ มี 39 ด้วยเฮ้ย งวดนี้ 39 94 92 94 อีกแล้วจ้ะ 92 95 นะคะ 03 04 50 นะคะ 50 นี่เลขรัฐบาลไทยนะคะ สงสัยจะออกส่งท้ายหรือเปล่าทุกคน แล้วก็ 02 นะคะ อ้าว เลขรัฐบาลไทยจะมาปิดท้ายหรือเปล่านะคะ ปิดท้ายนะคะ อ้าว ส่งท้ายเลขรัฐบาลไทยวันศุกร์นี่ 52 หรือจะเป็น 50 นะคะ จะมาส่งท้ายนะคะ จะมาส่งท้ายวันที่ 15 นะคะ แมตช์สำคัญนี่ แมตช์สำคัญค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปเด้อค่ะ ใครชอบสามตัวก็หาจับกันเอาค่ะ จับกันเอาเองโลดจ้ะ มักชุดใดตัวใดก็จับกันเอาเนาะ แอดก็ทำให้ดูเป็นแนวทางนะคะ ตัวไหนที่ชอบเราค่อยติดค่อยตามค่อยจัดนะคะ ตัวไหนไม่ชอบนะคะ เราก็ปล่อยผ่านนะคะ ทุกคน เราก็ปล่อยผ่าน เราไปดูสูตรที่เราชอบนะคะ สูตรที่เราชอบ น้อยตรงน้อยตัวอะไรเรามีให้หมดนะคะ มีให้หมด แต่จะเข้าไหมแอดก็ไม่รู้นะคะ ทำตามสูตร ทำตามแนวทางให้นะคะ โอ้ย แต่แอดก็อยากให้แนวทางนะคะ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ เข้าตลอดนะคะ แต่ว่าแนวทางก็ทำยากยากๆ นะคะ ทุกคน ไปตัวนั้นมาตัวนี้ ไปตัวนี้มาตัวนั้นนะคะ สรุปแล้วมันอยู่ที่คนทำหรือคนหมุนก็บ่ฮู้ค่ะตอนนี้นะคะ ยังว่าวัดเคิ่งหนึ่ง กรรมการเคิ่งหนึ่งค่ะ โอ้ย สะลือให้ผัวไปบวชเป็นพระสหา มันนี่จะมันรวยครับ หนึ่งในนั้นก็มีเงินแอดล่ะค่ะ หนึ่งในหั้นก็มีเงินแอดแล้ว เซาบริจงบริจาคแล้วเด้อ ข่อยสิไปอันนี้แล้ว ข่อยสิไปหาบวชแล้ว เขารับแม่ชีอยู่บ่คะ โอ้ย สิไปบวชเอาเงินมาซื้อหวยนี่ เขารับแม่ชีบ่น้อค่ะ โอ้ย จะมันรวยคักจ้ะ แอดสิไปเป็นเจ้าอาวาสค่ะ จั่งรวย โอ้ย รวยคักเนาะ ออกข่าวแต่ละทีนะคะทุกคน ไม่มีไหน ไม่มีวัดไหนขั้นต่ำกว่า 100 ล้านเลยนะคะ ป๊าด เงินมันหาง่ายปานนั้นบ่เด้อ โอ้ย ออกมาแย่งกันมีแต่ 100 กว่าล้าน 500 ล้าน 1,000 ล้าน โอ้ย คักกระดักกระดอ เป็นตาไปบวชเถอะวะ สะลือไปบวช โอ้ แต่ตอนนี้เขาจับโป๊ะได้หมดแล้วนะคะ ไปบวชก็บ่ได้แล้ว บ่มีคนทำบุญแล้วค่ะ โอ้ ใจออกอีหลีเนาะทุกคนเนาะ โอ้ หนึ่งในหั้นล่ะ ข่อยก็เป็นผู้สนับสนุน ข่อยก็เป็นผู้สนับสนุนไปคือกันล่ะ โอ้ย แต่สิตนเจ้าของ เจ้าของอยู่กระต๊อบอยู่ค่ะ เจ้าของอยู่กระต๊อบ เขาละอยู่อย่างพระราชวังเลย อ้าว นี่แหละค่ะทุกคน หมานๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ จ่มไปจั่งซั้นล่ะค่ะ นั่นล่ะ ก็ยังว่าพากันไปขอเข้าวัดนี่ล่ะเฮา เฮาวัดรวยเนาะช่วงนี้ ตอนบ่มีข่าวก็อันนี้อยู่ดอกค่ะ พอมีข่าวออกมาแล้ว โอ้ย เอา เป็นแท้เขารวยกว่าเจ้าของอีก ที่เป็นพันล้าน 2,000 ล้าน โอ้ ป๊าด ที่ดิน 2,000 ไร่ แอดฟังข่าวแอดละเฮ็ดเซเว โอ้ย ซื้อกระดักกระดอ สิเป็นเงินจักพันล้านวะนี่ โอ้ ตอนซ้อนคัก ให้ผัวไปบวชทันบ่น้อ พวกเจ้าไปอันนี้แหน่เด้อ <laughs> พวกเจ้าไปใส่บาตรแหน่เด้อ เดี๋ยวข่อยสิแปลงร่างไปอันนี้นะ ข่อยสิแปลงร่างไปบวช ไปบวชเอาเงิน เอานี่นะคะทุกคน หยอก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 เด้อ อาจจะสำหรับคลิปนี้นะคะ เว้าหยอกเว้าหัวไปจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนนะ คลายเครียดค่ะ คลายเครียดนะคะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกท่านนะคะ โชคดีกันทุกคน สวัสดีค่ะ รวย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  มีแต่คำว่ารวยเด้อ สวัสดีจ้า